สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ น่ารักที่คอยให้กำลังใจต้นอยู่แล้ว และผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้เปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คนที่ ริษยาคุณ จะได้อะไรกลับไปนะครับ เดี๋ยวหยิบไพ่แป๊บหนึ่งนะ มา เรามาดูกัน ว่า คนที่ริษยาคุณ จะได้อะไรกลับไป ไปพื้นที่ไม่พอป่ะ <laughs> มาครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะ เขาริษยาคุณใช่ไหม แล้วเขาจะได้อะไรกลับไป นะครับ เขา จะได้เห็นคุณน่ะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู เห็นคุณน่ะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เขา จะได้มองเห็นคุณน่ะ ได้เจอสิ่งที่ถูกใจมากๆนะครับ จะได้มองดูคุณน่ะได้รับสิ่งที่ถูกใจมากๆนะ เห็นคุณจบจากปัญหา บางสิ่งบางอย่างจบบางสิ่งแล้วเริ่มใหม่เฉยเลยนะครับ แล้วก็จะได้เห็นคุณน่ะ เอาชนะ ปัญหา ได้ ทุกปัญหานะครับชนะ ชนะอุปสรรคได้ทุกอย่างนะครับแก้ได้ทุกปัญหานะครับ จะเห็นคุณน่ะแก้ได้ทุกปัญหาแล้วก็เห็นชีวิตคุณน่ะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับร่ำรวยนะถามว่ารวยไหมรวยนะมีเงินใช้นะครับ แล้วก็ ชีวิตน่ะดีขึ้นเรื่อยๆแก้ได้ทุกปัญหานะสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ นี่ แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปอีกนานเลยนะครับ เป็นอย่างเงี้ยไปอีกนานเลย นับวันคุณยิ่งจะโดดเด่น นะครับ นับวันคุณยิ่งจะเด่นดังยิ่งจะโดดเด่นนะครับ คนอื่นก็ทำแล้วธรรมดานะครับ แต่คุณน่ะนับวันยิ่งจะโดดจะโดดเด่นนะ <laughs> จะว่ายังไงดีหืม ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะครับ นะ คนที่ริษยาคุณนะเขาก็ไม่อยากเห็นคุณได้ดีหรอก แต่สิ่งที่ พวกเขาจะได้กลับไปอ่ะ ดูแต่ละอย่างสิ นะ คงอกแตกตายไปแล้วมั้งนะครับ <laughs> เห็นคุณ นี่ อ่ะ สรุปอีกทีเนาะ เห็นคุณน่ะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่นะ แล้วก็ เนี่ย เห็นคุณน่ะได้เจอสิ่งที่ถูกใจมากๆนะครับ เห็นคุณน่ะจบจากสิ่งเดิมแล้วเริ่มต้นใหม่เฉยเลย เห็นคุณน่ะ แก้ได้ทุกปัญหานะครับ แล้วก็ร่ำรวยนะ ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงเนาะ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยไปอีกนานเลย ไม่มีทีท่าว่าจะ จบเลยนะครับ ไอ้ของดีๆ สิ่งดีๆเราเนี่ยไม่มีทีท่าว่าจะจบเลย แล้วก็ นับวันยิ่งเด่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งโดดเด่นนะ <laughs> รับไหม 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 แบบนี้เรียกว่าคำอวยพรได้ไหม รับไหม <laughs> จะรับไว้ไหม <laughs> โอ้ย <coughs> เสียงต้นไม่ปกติเท่าไหร่นะครับ ก็คือ เนี่ย ไม่ เหมือน เหมือนจะไม่สบายนะ เจ็บคอแล้วก็มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้นะครับ เมื่อวานนะครับ เลยไม่ได้ลงคลิปนะ นอนทั้งวันนะครับ มาครับ ตามสไตล์ของช่องเรานะครับ ตามสไตล์ของช่อง Ton Gomoot นะ เมื่อออกคำทำนายตามหัวข้อคลิปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปิดท้ายด้วยคำแนะนำหรือคำอวยพรก็ได้นะครับ จากไพ่ คำแนะนำหรือคำอวยพรก็ได้นะครับ มา โอ้โห วิธีแห่งโชคลาภ รวย วิธีแห่งโชคลาภครับผม คุณน่ะจะโชคดีนะ ไม่ว่าเจออะไรอยู่จากนี้จะโชคดีนะครับ โชคจะเข้าข้างคุณนะครับ ถามว่า ใครที่หวังรางวัลอยู่ ใครที่หวังรางวัลหวังลอตเตอรี่อยู่นะครับ หวังเลข แบบโชคลาภปุบปับแบบจากการ ซื้อลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย ถามว่า มีโอกาสได้ไหม มีโอกาสได้นะครับ ไพ่ใบนี้คือวิถีแห่งโชคลาภ วิถีแห่ง การซื้อหวยถูกนะครับ รวยนะครับ รออัวยอรวยนะ ใครที่ซื้อขอให้ได้แล้วกันนะครับ แต่ต่อให้คุณไม่ซื้อหวยนะ เรื่องอื่นๆคุณก็จะโชคดีนะครับ โชคจะเข้าข้างคุณนะครับ โชคดีจะเข้าข้างคุณ นี่ รับไว้นะครับ รับไว้นะ รับไหม จะรับไหม เออ จะรับไหมล่ะ ของดีอย่างนี้จะรับไหมล่ะ ดีตั้งแต่ หน้าไพ่คำทำนายตามหัวข้อคลิปแล้ว นี่ ไพ่คำแนะนำหรือคำอวยพรก็ยังมาเป็นคำอวยพร ซึ่งเป็นคำอวยพรที่ใครๆเขาก็อยากได้กันอีกนะครับ อืม รับไว้ไหมล่ะ เอาไหมล่ะ ถ้าเอาก็รับไว้นะครับ จะรับแบบ อืม ฉันรับในใจ ดีดีดี คิดในใจ หรือจะคอมเมนต์ออกมาเลยก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ขอให้รับพรนี้ไว้แล้วกันนะครับ ดีจริงๆ <laughs> ถ้าถามว่า เอ่อ คลิปนี้เป็นของคุณจริงหรือเปล่า จริงๆอ่ะ คลิปนี้นะ ถ้า คุณไม่ได้มี ศัตรู ไม่ได้มีคนที่มาริษยาคุณน่ะ ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกได้ว่ามีคนริษยาคุณน่ะ คุณจะไม่สนใจหัวข้อนี้เลยนะครับ คุณจะไม่คลิกเข้ามาดูด้วยซ้ำนะครับ คุณไปดูหัวข้ออื่นแล้วนะ ถ้าคุณสนใจหัวข้อนี้แสดงว่าต้องมี คุณต้องรู้สึกได้แล้วแหละว่ามันมีคนที่ริษยาคุณนะครับ เพราะฉะนั้น นี่แหละ คือสิ่งที่พวกเขาจะได้รับไป และนี่แหละก็คือสิ่งที่คุณจะได้รับ <laughs> อ่ะ มาถึงตรงนี้ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับการ สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาและการกด Super Thanks ให้นะครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจและ เข้ามาแชร์เรื่องราวของทุกท่านนะครับต้นกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ รับไว้นะ พรดีๆแบบนี้คำทำนายดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ